สวัสดีครับแฟนๆ Channel ชัยณรงค์ฟาร์ม ไทยแลนด์ทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมจะพามา ชมนะครับซุ้มดอกไม้ที่เราจัดสวนนะครับ ถึงแม้ว่านะครับเราจะปลูกพืชผักทุกอย่างสวยงามนะครับแต่เราก็อยากจะให้มีดอกไม้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสวนของเราจะต้องมีดอกไม้ประดับนะครับบางครั้งอาจจะเป็น ซุ้มประตูแบบนี้นะครับเพื่อให้ มีมุมถ่ายรูปมีมุมที่ปรับอารมณ์สวยๆก่อน ที่จะเข้าไปชมสวนนั่นเองนะครับเราก็จะไปเก็บพวกพืชผักในสวน อย่างสนุกสนานอย่างมีความสุขนะครับก็จะต้องผ่านดอกไม้สวยๆเข้ามานะครับ ชัยณรงค์นะครับก็เป็นผู้ที่ออกแบบสวนนะครับให้กับทุกคนนะครับให้กับหลายๆท่านนะครับหลายๆโครงการนะครับก็เห็นพ้องต้องกันว่านะครับ ในส่วนของ first contact หรือ first eyes contact นะครับที่จะมาเห็นสวนก็น่าจะมีดอกไม้นะครับสวยๆนะครับเพื่อเป็น สิ่งที่ปรับอารมณ์ก่อนที่จะเข้ามาเก็บ พืชผักนั่นเองแล้วก็แม้แต่รอบๆสวนเราก็อาจจะปลูกดอกไม้สีชมพูนะครับที่มีความพริ้วไหวอ่อนไหวนะครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะสวนเราก็จะกลายเป็นสวนแบบไฮโซขึ้นมาทันทีนะครับแทนที่จะเป็นสวนธรรมดาสวนผักธรรมดาทื่อๆนะครับเดี๋ยวชัยณรงค์เจ้าจะบอกในตอนท้ายนะครับว่าขั้นตอนการทำซุ้มดอกไม้แบบนี้ทำยังไงนะครับก็จะบอกให้ทุกท่านได้ไปลองทำดูนะครับโดยเฉพาะคนที่มีฝีมือทางด้านการเชื่อมเหล็กนะครับก็ให้เชื่อมเป็นโครงแบบนี้นะครับเป็นโครงแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวแผ่น เมทัลชีตเพื่อกัน ไม่ให้น้ำที่เรารดน้ำเนี่ยโดน คนที่เดินผ่านไปมาด้วยนะครับแล้วก็นำมาตั้งตรงนี้นะครับตรงประตูทางเข้านะครับประตูทางเข้าทุกอย่างเราก็มีการออกแบบไว้ก่อนแล้วไงนะครับพอเราออกแบบไว้แล้วทุกอย่างมันก็จะลงตัวนะครับออกแบบไว้ในคอมพิวเตอร์ซึ่งชัยณรงค์รับออกแบบสวนให้อยู่ในคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับใครที่อยากให้ชัยณรงค์ไปออกแบบให้ก็ติดต่อเข้ามาชัยณรงค์คิดที่ไร่ละ 30,000 บาทค่าออกแบบกราฟิกนะครับ ค่าออกแบบเป็นกราฟิกคอมพิวเตอร์นะครับส่วนเอาไปทำเองนะก็สามารถเอาไปทำเองได้เลยนะครับส่วนรั้วเตี้ยๆนั่นก็เป็นรั้วประดับเช่นกันนะครับ เมื่อเรานำโครงเข้ามาติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็เริ่มนำดอกไม้นะครับมาใส่นะครับชัยณรงค์ใช้พิทูเนียนะครับดอกพิทูเนียเนี่ยมันจะบานได้นานนานนะครับ แต่วิธีการทำให้มันบานนานนานนั้นก็ต้องใช้ปุ๋ยชนิดพิเศษนะครับที่มีชื่อว่าปุ๋ย CF2 นั่นเองนะครับอันนี้ใส่เมื่อตั้งแต่โน่นละนะครับเดือนพฤศจิกานะครับตอนที่เอาดอกไม้เข้าไปวางครั้งแรกพฤศจิกานะครับ